พร้อมค่ะ
ไปสามสองหนึ่งเอาถ่ายคลิปเนาะ
อ่ะชุดล่าสุดที่ลง
อ่ะแจ็คกี้ล่าสุด เซ็กซี่เลย
เซ็กซี่สุด
ใช่ ก็เป็น ช่วงที่ผ่อนคลาย
อ่า
ใช
ผ่อน่คลายจ้า
ผ่อนคลายจากทุกๆอย่างก็คือเออเหมือนมีวันว่างทั้งหมดจริงๆอ่ะก็ถ้าตีรวมๆประมาณหนึ่งวัน
ๆหนึ่งวัน
หนึ่งวันถ้วนก็เลยอ่ะตีรถไปกับผู้จัดการเลยค่ะ ไปพักผ่อนหย่อนใจกันที่หัวหิน
อ่า
เออ
อ๋อก็คือมันหนักหน่วงมาตลอดแล้วมันต้องพักแล้วอืม
ใช่ ต้องพักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เอาด้วยความที่เราทำงานตลอดก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาซื้อเสื้อผ้า
อ่า
เออ
ใช่ก็เลยมีเท่าที่เห็นนั่นแหละค่ะ
ดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจเหมือนไม่ได้พร้อม
เออ
ไม่พร้อมเลย ชุดที่เห็นว่าเซ็กซี่ไม่ได้ตั้งใจเซ็กซี่เลยนะ ชุดมีแค่นั้น
เอ
เออ
ไม่มีกางเกง
อ
ไม่ได้เอากางเกงมา
เออเออ
ใช่
ขนาดเบลล่ายังเข้าไปคอมเมนต์ว่าอยากตีนะคะ
ใช่
เออ
ก็เลยไปขอว่าขอ เอ็กซ์ อี หน่อยได้ไหมล่ะอย่างเงี้ยตอบตอบพี่เบลไปอย่างนี
แม่ เออแม่ว่ายังไงคุณแม่ว่าไง
้ คุณแม่ปล่อย คุณแม่ปล่อยเบลอ
แม่ปล่อยเบอร์เลย
เออ
ใช่ คุณแม่ปล่อยเบลอเผลอๆยังไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ
<laughs> แต่ว่าเราก็คือไม่ได้แจ้งใคร fitting ให้ดูก่อนไม่มี
ไม่มีเลย จะฟิตให้ใครในเมื่อคนถ่ายเป็นผู้จัดการเราเอง
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแบบสีสันใหม่ให้คนได้ชื่นชมนิดนึง
ใช่ ผู้จัดการก็จะบอกว่าดึงขึ้นอีก ดึงขึ้นอีกอย่าง
เอ
เออ
งี้
อเออ
เราก็ สูงหรือยังแม่ เอวคอดหรือยัง อยู่อย่างนี้
ในรอบในรอบกี่ปีในรอบกี่เดือนพี่กี้
ไม่แน่ใจว่าในรอบกี่ปี แต่ถ้าที่รู้คือปีนี้ไม่ได้โปแน่ๆ
เออ
ปีนี้แทบไม่มีอะไรได้โปเล
นั่นน่ะสิแต่ปกติแจ็คกี้ก็คือภาพจำเรามันไม่ได้เป็นแบบเซ็กซี่อยู่แล้วเนาะ
ย
เออ
ใช
คนก็เลยตื่นตาตื่นใจเนาะ
่ ก็เป็นไปได้ เพราะว่านานแล้วที่ไม่ได้ถ่ายแบบ
เออ
ใช่นานมากเหมือนกันที่ไม่ได้ถ่ายชุดว่ายน้ำไม่ได้ไปทะเลไม่ได้ไปอะไรอย่างนี้เลย
เออ
เออเอเกตดีจะมีจะมีมาสายนี้ไหม
ค่ะ
เออ
อยู่ที่คนจ้าง
ฟิลฟิล อ่าอันนี้เป็นเรื่องของเงินทองละ
เป็นเรื่องของเงินทอง
เออเออ
เออ แต่ก็ไม่ได้ติดเป็นคนแบบแฮปปี้ว้ายไฟ
อ่าเห็นไหมล่ะ
อ้าวเห็นไหม
ไฟ
เออ
ล่ะ
ดาราไฟดารา
ไฟดาราไฟดาราก็คือถ้าสมมติว่าเป็นคนไม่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 ติดสามารถถ่ายได้
เอ
เออ
ใช
อ่
แล้วปีปีนี้จะมีแผนไปเที่ยวอีกไหมเพราะเราก็หนักมาตั้งแต่รับบทในหนังทั้งอะไรมีอีกเนาะ
มี มีค่ะ
เออ
ก็คือวันนี้จริง ๆ วันนี้วันทำงานของกองหนังวันสุดท้าย
ค่ะ
เออ
วันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีโปรโมทหนังนิดหน่อย แต่ว่าเป็นงานแบบ
อ่า
ถ่ายรายการ
อ่า
อ่าแล้วหลังจากนี้จะขออนุญาตทุกท่าน
ค่ะ
ไปปลูกไรผม
<laughs> โอ๊ยหลายปีแล้วนะ
นะคะ ค่ะ
หลายปีแล้วนะ
ถึงเวลาแล้วเหรอ
ในที่สุดวันนี้ก็ได้เวลาเลิกงามยามด
โอ้เหรีอ
เออ
ใช่ เธอมาดีทันเวลาพอดี
แล้วพอดีอยากกับรู้ใจ
อยากรู้ใจ
เป็น feel นี้
เออ นี่
ใช่
ไปปลูกที่ไหนที่ไทยไหมหรือต่างประเทศ
ไปปลูกที่ไทยแต่ยังไม่บอกหรอกที่ไหน
อ่า อ่า
เออ
ขอดูผลงานก่อน
เออ
เออคือเล็งมานานแล้วยังไม่ว่างสักทีเออ
เออ เล็งมานานละเล็งมานานละ
<laughs> อุ้ยอันนี้นานมากปัญหาเรื่องไรผมเรามันคุยกันมานานมากเลยเนาะ
เออ
ใช่ แล้วคิดมาตลอด นี่เหมือนจะโฆษณาให้เขา แต่ว่าไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ
เออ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 
คือเราเข้าใจมาตลอดทั้งชีวิตว่าไม่น่าต้องต่อยแล้วแหละเพราะว่า
เออ
เออ
มันเป็นแผลเป็น มันไม่น่าจะแบบปลูกทับรอยแผลเป็นได
เอ้อ
จ นไปเจอพี่ต้นหอมทำคลิป
เออ อ่า
ไม่ได้รู้จักพี่ต้นหอมเป็นการส่วนตัว
ค่ะ
แต่ ดี เอ็ม หาเลยทันทีแล้วก็เหมือนก็นางก็น่ารักมากนางก็ให้คำปรึกษา
เออ อืม
จนโอเคเราก็ได้จังหวะของเราก็คือวันมะรืนนี้
อ่า
เออ ก็คือเคลียร์คิวงานทุกอย่างเสร็จหมดเจอเลย
เคลียร์คิวเลย เจอแน่ไรผม
เออ อันลูกค้าไหม
ไม
รีวิว่ ไหมจ่ายเอง
ตอนแรกติดต่อไป
อ่า
เออ
แต่สุดท้ายก็เหมือนจะรีวิวให้ พอเขาบอกยอดเงินมาเราก็แอบว้าวอยู่
<laughs> เออ เออ
เออ
ใช่ก็เลยอุ้ยอยากพอจะทำอะไรแลกให้ได้ไหมคะพี่
<laughs> barter ละกันคุณพี่
barter อะไรต่างๆ เออเขาก็รับซื้อเราอยู่
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวทำคลิปให้ดูค่ะ
ก็แสดงว่าเดี๋ยวอาจจะพักสักช่วงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมาทำงานเนาะ
เนาะ เนาะ
ใช่ค่ะ ก็ขอไปปลูกผมแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวขอไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้กับเพื่อนๆ
อืม
เอ
อ่า
ก่อน
อ
ก็เดี๋ยวจะได้เห็นรูปภาพถ้าเห็นว่าโพกหัวอยู่แปลว่าลูกผมกำลัง
อ่า
เออ
ขึ้น เออ อะไรอย่างเงี้ย
ทริปนี้กี่วันทริปนี้กี่วัน
ทริปทริปนี้ประมาณ หก วันค่ะ ไปตลาดคริสต์มาสที่เซี่ยงไฮ้
ค่ะ
อ่า
เออเขาดาวที่นู่นด้วยไหมคะ หรือว่ายังกลับมาที่ไทย
กลับมาที่ไทยค่ะ
อ่า
ใช่ เพราะว่าต้องมาเขาได้กับแม่
อ่า
เอออันนี้คือไปบังคับ
ไปปะ
ไปบ้างครับ
เออแสดงว่านี่คือปลูกผมแล้วแจ็คกี้ไปเซี่ยงไฮ้เลย
อืม ใช
อ๋อเลิศ
่
เออเลิศ
เลิศ
ใช่ ทุกอย่างดู
เออ
มันไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าไปแล้วแหละ
ไปได้แหละ อากาศหนาวมันก็จะทำให้แบบแผลมันไม่อักเสบอักเสบ
เป็นไปได้ว่าจะเป็นอย่างนั้น
เออ
ก็คาดหวังอยู่ว่าไปถึงปุ๊บก็คือแผลจะแห้งเลยแต่ถามเขาแล้วเขาบอกว่าปกติคนอื่นเขาก็ปลูกกันวันหนึ่งแล้วก็บินกลับ
เออ
บินเออ
ประเทศเลย ก็คิดว่า เอ้ย มันก็มีความหวังอยู่
เออ
คิดว่าจะปลูกให้มาถึงคิ้วเลยค่ะ
เออ <laughs> ให้
นี่เลย
จะไม่ต้อง
จบจบ
กลมๆ
ทำหลายรอบหรอ
เนาะ
เออไม่ต้องทำหลายรอบเผื่อเธอขึ้นไปอีก
เออ
เออเนาะอ่ะโอเค
อืม น่ารักค่ะ
โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
ะ
ะอินเสิร์ตนะ
คะขอบคุณค่ะ
ไลฟ์ผมมาก
จำไว้เลยนะคะ ไรผมนี้จำไว้เลย จะไม่มีอีกแล
เออ้
ว
เดี๋ยวนะใหม่อ่ะกล้องนี้หนึ่งสอง
มาเสิร์ตกล้องนี้มา
เออ
อ่า ขอกล้องนี้นะพี่แจ็คมาฝั่งนี้อ่ามาหนึ่งสองสามวิธีจ้าหนึ่งสองสาม
อ่า ได้ค่ะ
อ่ะกล้องนี้ต่อเลยนะคะหนึ่งสองสวยมาก
โอเค